One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงเม้ามอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า มีเรื่องราวนู่นนี่นั่นมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้อากาศมืดมากค่ะข้างนอกฝนตกปรอยๆรินๆเลยนะคะ อาทิตย์นี้แทบทั้งอาทิตย์เลยอากาศไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้ฝนปรอยๆก็คงจะต้องเฝ้าบ้านกันไปนะคะ ใกล้เที่ยงเข้ามาแล้วค่ะทุกคนค่ะ อาหารเที่ยงของโตโต้เองนะคะ โยเกิร์ตนะคะ ผลไม้รวมแล้วก็ธัญพืชค่ะ ผลไม้ก็มีบลูเบอร์รี่ลูกพลับแล้วก็องุ่นอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ราดน้ำผึ้งนิดหนึ่งส่วนมากก็จะกินประมาณนี้ พ่อใหญ่จนตื่นเลยค่ะ กินเยอะขนาดนี้เลยเหรอเธอแกว่า นี่แหละค่ะ อาหารเที่ยงโตโต้ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ บ้านที่ปูผ้าสีขาวตรงนี้ก็คือเวลาเราเดินไปฝั่งทางที่พื้นเปิดแล้วเป็นซีเมนต์นะคะ เผื่อฝุ่นเผื่ออะไรเข้ามาบ้านมันก็อาจจะมองไม่สวยงามก็ขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วงนี้งานรับนวดที่บ้านอะไรก็คงต้องงดไว้ก่อนจนหลังปีใหม่ไปแล้วนู่นแหละค่ะ เขาถึงจะมาดูอีกทีนึงว่าพื้นจะทำกันแบบไหนนะคะ ก็เบื่อหน่ายกันเหมือนกันค่ะ รับจ็อบรับแจ๊งานข้างนอกหน่อยนึงที่คลิปที่ผ่านมานั่นแหละค่ะเมื่อวานก็ไปทำความสะอาดบ้านเพื่อนพ่อใหญ่หน่อยนึงพอได้เสริมเติมกันไปค่ะทำนู่นทำนี่ไปฆ่าเวลาไปนะคะ แต่ละวันนะคะ คนที่มีงานทำนั่นแหละค่ะ เป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับคนที่อยู่ทางเมืองนอกเมืองนางานเล็กงานน้อยก็ช่วยกันไปเท่าที่ช่วยได้เนาะค่ะ เรายังทำได้เราก็ทำกันไป อากาศแบบนี้คิดถึงเมืองไทยจังเลยค่ะทะเลแสงแดดบ้านเรานะคะ เมื่อวานเพื่อนก็เป็นคู่เกย์กันคู่หนึ่งนะคะก็เป็นแฟนกันนี่แหละค่ะมาเล่นด้วยมาดื่มกาแฟกันนะคะที่บ้านนิดหนึ่งนะคะคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้คุยกันเรื่องเมืองไทยนี่แหละค่ะเราก็วางแผนกันว่า ปีหน้านี่แหละค่ะ ก็คงเดือนธันวาไปแล้วนู่นแหละค่ะถึงจะได้กลับไปบ้านอีกรอบนึงนะคะถ้าไปบ่อยก็ยังว่าแหละค่ะตั๋วเครื่องบินตอนนี้ก็แพงเหลือเกิน 1,500 1,600 ยูโรเลยทีเดียวนะคะถ้าจะบินช่วงกระชั้นชิดเดือน2เดือนที่จะถึงนี้ นะคะถ้าจะต่อเครื่องต่ออะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ก็คง ยังไม่ไปนะคะสำหรับอาการของพ่อโตโต้เองเมื่อเช้าก็คุยกันแล้วเรียบร้อยนะคะโทรคุยนะคะก็แกก็ดีขึ้นอยู่ก็ค่อยเดินตามไม้เท้าอะไรที่โรงพยาบาลให้เป็นไม้เท้าที่จับเป็นอลูมิเนียมนะคะ แกก็หัดเดินอะไรอยู่ก็อาจจะตึงบ้างปวดบ้างก็ เพราะว่ามันผ่าตัดนะคะอาจจะมีการดามการอะไรเข่าด้วยอะไรด้วยก็ให้กำลังใจกันไปนะคะพอได้ฟังเสียงฟังอะไรก็ เข้าใจถามสารทุกข์สุขดิบเรียบร้อยแล้วค่ะ พ่อก็คงก็ขอให้แกหายวันหายคืนดีวันดีคืนนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งเข้ามานะคะขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็คุยกันกับเพื่อนเมื่อวานนี้นะครับพูดถึงเรื่องพัทยานะคะฝรั่งคู่นี้เขาก็เคยไปนานแล้วเป็น10-20 ปีที่แล้วนู้นนะคะเคยผ่านไปทางกรุงเทพอยู่ 3-4 วันแต่รอบๆเมืองไทยเขายังไม่เคยเที่ยวนะคะ แต่เขาเถียงกันกับโตโต้เมื่อวานนะคะโตโต้ก็เลยมีเรื่องก็เลยได้ พูดแบบฉะฉานหน่อยหนึ่งทั้งเปิดรูปให้ดูนะคะก็บอกว่า พัทยาเป็นเมืองเซ็กเท่านั้นใครจะไปฉันพวกฉันไม่อยากจะไปเที่ยวหรอกพัทยาแบบนี้แบบนั้นเขาก็จะมองไปแต่เรื่องเซ็กเรื่องบาร์เรื่อง ขายตัวเรื่องมีโสเภณีเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะแต่เราก็เถียงคอเป็นเอ็นค่ะ เราเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น10 กว่าปีนะคะโตโต้อยู่พัทยา12 13 14 ปีราวๆนี้นะคะจนกว่าจะมาถึง อยู่ที่เมืองนอกเมืองนาค่ะตอนไปพัทยาใหม่ๆโตโต้เองไปตอนอายุ26 27 ปีนะคะ เอาแต่มุมมองของแต่ละคนเราก็ไม่ได้ว่าเขาเพราะอินเทอร์เน็ตเอ่ยอะไรเอ่ยความตีแผ่ในโลกโซเชียลมีเดียหรือว่า สิ่งที่เขาเห็นนะคะสิ่งมุมมองของแต่ละคนแต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะอธิบายว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ก่อนอื่น ถ้าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนคุณก็ต้องคิดก่อนว่าคุณไปจุดนี้เพื่ออยากเห็นอะไรเพื่ออยากดูอะไรอยากไปเห็นธรรมชาติเห็นภูเขาเห็นวัดวาอารามเห็นทะเล หรือเห็นอะไรคุณก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าคุณจะไปเที่ยวตรงนี้เพื่ออะไรนะคะส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นเราจะไปกรุงเทพเราก็อยากจะเห็นในพระราชวังวัดวาอารามงามๆล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรก็ว่ากันไปไปเชียงใหม่ก็อยากจะเห็น ภูเขาเห็นธรรมชาติเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆขึ้นเขาขึ้นดอยก็ว่ากันไปแต่โตโต้ก็อธิบายให้เขาฟังนะคะว่า คุณจะไปคิดอย่างนั้นอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องมองแล้วสิ่งที่อยู่รอบๆพัทยาน่ะมันเยอะมาก วันหนึ่งถ้าคุณไม่อยากจะไปทะเลก็ได้ขนาดเป็นเมืองทะเลคุณไม่อยากเห็นทะเลก็ได้คุณก็เข้าสิ ห้างใหญ่ห้างน้อยตาม พัทยาน่ะเยอะมากเดินเที่ยวห้างเที่ยวอะไรทั้งวันก็ได้แล้วก็ไปฝั่งทางสวนนงนุช ไร่องุ่นเขาชีจันทร์ วัดยานเอ่ย วังสามเซียนเอ่ยอะไรไปทางนู้นไปข้างนอก ไล่เที่ยวได้หมดโซนธรรมชาติหรือว่าบ้านช้างบ้านอะไร ได้หมดคุณไม่ต้องไปเจาะจงว่าคุณจะต้องไปหาไอ้บอยหาบาร์หา lady หาเอาโก้หาอะไรอย่างนี้ถ้าคุณมองแค่มุมนั้นคุณก็จะเห็นแค่มุมเดียวโตโต้ก็ทั้งถกทั้งเถียงทั้งอธิบายให้ฟังนะคะก็เปิดรูปให้ด้วยว่านี่เห็นไหมพวกฉันไปนี่ขนาดอยู่ติดทะเลพวกฉันยังไปขึ้น เขาพระใหญ่เอ่ยไปไหว้พระไปเห็นวัดวาอารามสวยๆขนาดบันไดขึ้นเป็นบันไดนาคใหญ่ๆขึ้นไปเห็นองค์พระใหญ่ๆไปขึ้นไปมองวิวทิวทัศน์ด้านบนก็สวยขนาดโตโต้กับแฟนเองถ้าจะไปบาร์ไปคาเฟ่ไปอะไรก็ไปบ้างประปรายนะครับเพราะเราก็เป็นแบบนี้เราก็อยากจะเห็นสีสันยามค่ำคืนบ้างนะคะเราก็ไม่ได้มุ่งมั่นจะไป หาเด็กหาอะไรมานอนด้วยนะคะแต่เราก็ไปดื่มไป ดูให้เพื่อความเพลิดเพลินเพราะเราไปผ่อนคลายไปสนุกนะคะ ไอ้เรื่องที่คุณจะเอาเด็กเอาไม่เอาเด็กเอาคนนู้นคนนี้ไปนอนด้วยไปเสียเงินกับเรื่องพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณโตโต้ก็เลยพูดอย่างนี้อย่างเธอไปสองคนผัวเมีย ถ้าเธอไม่จำเป็นที่จะคิดเรื่องทรงเรื่องเซ็กเธอก็ไปเที่ยวเชิงธรรมชาตินี่ ข้ามเรือไปเกาะล้านเอ่ยไปดำน้ำดูปะการังดูปลาเอ่ยจะไปพักที่เกาะก็ได้เธอจะไปแบบไหนแบบไหน นะคะนี่แหละค่ะก็เลยมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราและสิ่งที่เราต้องการเราก็เลือกไปนะคะเพราะว่า ก็บอกเขาว่าค่อยๆเป็นค่อยไปถ้าเรามีเวลาไปเที่ยวอย่างโตโต้กับแฟนบางครั้งทุกวันนี้แกเกษียณแล้วก็อาจจะไปบ้านทีหนึ่งต่อไปก็คุยกันไว้ว่า จะไป3 เดือนนะว่าจะไปธันวามกรากุมภา ประมาณนี้นะคะก็จะค่อยเป็นค่อยไปก็จะไม่ได้รีบกระโดดไปตรงนู้นที่ตรงนี้ทีเราก็ค่อยเป็นตาม step step ไปนะคะก็จะไม่เน้นว่าจะไปอยู่ที่หรูๆที่แพงๆอะไรประมาณนี้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แล้วแต่คนแล้วแต่ เงินและทุนของแต่ละคนในการท่องเที่ยวนะคะในโลกใบนี้นะคะ นี่ก็อธิบายให้เขาไปด้วยว่า เธออยากเห็นอะไรอย่างไปดูคาบาเร่โชว์นะครับพวกอากาซ่าเอยทิฟฟานี่เอยพวกนี้ก็สวยงามเหมือนกัน แต่ก่อนเขาคิดแค่นั้นจริงๆเขาบอกว่าพอเขาฟังเราอธิบายไปอธิบายไปเปิดภาพให้เห็นไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นไปเรื่อยๆ หรือว่ากลางวันถ้าเธอไม่อยากจะอยู่จุดใดจุดหนึ่งเธอก็เดินสิจากชายหาดเดินกันไปชอบตากแดดชอบเดินไม่อยากไปนอน ตากแดดจริงๆไม่อยากไปนอนแก้ผ้าให้แดดเผาเราจริงๆนะคะแค่เราเดินสาดนะคะจากสุดชายหาดนู้นเดินไล่ไปเรื่อยๆนะคะวันที่ไม่แดดแรงมากโตโต้กับแฟนก็ทำแบบนั้นนะคะเดินไล่ตามชายหาดขึ้นไปจนถึงจอมเทียนซอย7ซอย8ซอย9ซอย10ก็ว่ากันไปไล่กันไปแล้วก็กลางคืนก็แวะ ตลาดนัดเอ่ยตลาดอาหารเอ่ยสตรีทฟู้ดเอ่ยตรงนู้นตรงนี้แวะกินอาหารการกินเราก็ไล่ไปเลยก็บอกเขาว่าเธออยากจะกินสไตล์คนไทยอยากเที่ยวสไตล์คนไทยนั่นก็ได้ ลองชิมอาหารสตรีทฟู้ดดูข้างทงข้างทางดูเขาก็สะอาดเหมือนกันบางสิ่งบางอย่างเขาก็ทำใหม่ๆให้คุณเห็นเลยว่า เขาปรุงอาหารอะไรลงไปบ้างใส่อะไรลงไปในอาหารให้คุณด้วยแล้วก็ ราคามันก็ไม่แพงมากทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีสิทธิ์เลือกโตโต้ก็บอกถ้าคุณจะอยู่โรงแรมแต่5ดาวอาหารก็5ดาวร้านอาหารเลย มันก็จะแพงโตโต้ก็บอกมันก็จะราคาพอๆกับยุโรปไม่แตกต่างกันมากถ้าพวกคุณจะเลือกแต่ สิ่งที่ดีๆทุกอย่างเลยถ้าคุณอยากจะทำสไตล์คนไทยเหมือนฉันนี่ฉันไปเที่ยว เช้ามาถ้าฉันไม่อยากกินอาหารโรงแรมโตโต้เองก็ไปตลาดเช้าหน้าวัดชัยเอยหรือว่าตลาดต้นโพร่มโพ นั่นแหละค่ะก็ไปได้น้ำเต้าหู้ปลาต้องโกได้หมูปิ้งได้ ข้าวเหนียวย่างอะไรมากินอย่างนั้นก็ได้รสชาติอีกแบบนึงโตโต้ก็อธิบายให้เขาฟังนะคะแต่ทั้งนี้เขาทั้งนั้นเขาก็บอกว่าหนึ่งพวกฉันไม่รู้จักใครเลยที่เมืองไทยมันก็อาจจะยากหน่อยนึงอย่างโตโต้เองก็เป็นคนไทยนะคะไปกับแฟนเราก็ไป พูดภาษาไทยไปนู่นไปนี่เราก็รู้ทุกช่องทางไม่ว่าจะการขึ้นรถลงเรือนะคะไม่ว่าจะอะไรเราใช้ภาษาเรามันก็ง่ายอย่างเขาไปในนาม ทุกคนก็ต้องมองว่าเป็นนักท่องเที่ยวเท่านั้นโตโต้เขาบอกเขาเชิงนี้เชิงนั้นนะคะเราเป็นเจ้าบ้านเราก็อธิบายไปนะคะแต่ไม่อยากให้เขามอง ว่าพัทยาเป็นแบบนี้เสียแบบนั้นแบบนี้ถ้าเราไปมองหาแต่จุดเสียจุดไม่ดีเราก็จะเจอแต่เรื่องไม่ดีโตโต้ก็ว่าทุกที่ที่คุณไปนั่นแหละค่ะไม่ใช่ว่า พัทยาที่เดียวหลากหลายที่โซนทาง ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะถ้าคุณจะชี้ชัดไปหาแต่เรื่องอย่างว่านะคะโตโต้ก็อธิบายไปทั้งถกทั้งเถียงทั้งอธิบายทั้งเปิดรูปทุกอย่างให้ดูเขาก็บอกว่าเออใช่ใช่เนาะฉันเชื่อเธอนะมันเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยมีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะวันนี้ก็เลยขอขึ้นเสียงใส่ฝรั่งนิดนึงนะคะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ